รั้งหนึ่ง ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 3 แล้วนะครับ ที่เพื่อนๆพี่น้องสื่อมวลชน ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ได้ให้ความร่วมมือ และก็ได้เป็นฉันทานุมัติในการเตะฟุตบอลครั้งนี้ การแถลงข่าวก็จะเริ่มต้นที่นี่นะครับ ที่ร้านลาบเป็ดอุดม นะครับ ก็ เป็นครั้งที่ 3 เราก็ตั้งใจอะไรจะทำอะไรอย่างไร ขอกราบเรียนเชิญ ที่สารวัตรแรมโบ้ และท่านประธานก็คือท่านพลโทอนันต์เครือแก้ว ได้อธิบายให้เพื่อนๆฟัง อาจจะมีถึงครบ100 ครั้งก็ได้ ขอเรียนเชิญพี่แรมโบ้ก่อนเลยนะครับ
เอกสุรโชคเจษฎาเดชนะครับฉายาสารวัตรแรมโบ้ที่พี่ๆน้องๆสื่อมวลชนให้ฉายาผมไว้นานแล้วนะครับน่าจะประมาณไม่ต่ำกว่า30 กว่าปีนะครับก็จากการทำงานของผมที่ผ่านมานะฮะจากเรื่องของการเป็นตำรวจ ระห่ำนะลุยคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ปัจจุบันนี้ผมเนี่ย ยังเป็นเขาเรียกว่าข้าราชการบำนาญ ยังเป็นนายตำรวจนะครับเป็นนายตำรวจประจำตัวของพลเอกพิจิตร กุลวณิชองคมนตรีในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถ้าพูดถึงพลเอกพิจิตรเนี่ยท่านพลโทอนันต์จะรู้จักดีเพราะว่าท่านนับถือกันอยู่นะครับ ท่านพลเอกพิจิตรเป็นนักรบที่เก่งมาก ผมว่าน่าจะเก่งที่สุดในเอเชียแล้วก็เหลืออยู่คนเดียวในเป็นตำนานในขณะนี้อายุ90 ปีนะครับท่านเป็นคนยึดเขาค้อนะฮะเป็นคนยึดเขาค้อใช้เวลาเกือบ20 ปีนะครับ แล้วท่านก็มอบหมายให้ผมเนี่ยดูแลโครงการพระราชดำริบนเขาค้ออีกตำแหน่งหนึ่งเป็นรองประธานนะครับแล้วก็ท่านก็ จะมอบหมายให้ผมเนี่ย ไปเข้าเฝ้าอะไรหลายๆครั้งจะมอบหมายให้ผม ตลอดไปประชุมไปอะไรตลอดยังทำงานให้ท่านอยู่ท่านยังแข็งแรงครับแต่ว่าเป็นตามเวลา90นะครับเราก็จะพยายามลากท่านได้ถึง100นะครับให้ถึง100 ปีให้ได้เพราะท่านเป็นวีรบุรุษเขาค้อนักรบพระราชากู้แผ่นดินในตำนานนะครับเป็นนักรบพระราชาเป็นองคมนตรีด้วยผมก็ภูมิใจที่ผมได้ท่านได้แต่งตั้งผมกับท่านมา10 กว่าปีแล้วนะฮะ แล้วก็ผมเนี่ย ได้ร่วมงานกับท่านพลโทอนันต์มา2 ครั้งแล้วเห็นการทำงานแล้วผมชื่นชมนะท่านอนันต์แล้วท่านเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรี การท่องเที่ยวและกีฬาด้วยนะครับ เรียนพลโทอนันต์เครือแก้วที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาแล้วก็ปังแหงม แล้วก็พบพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่สละเวลามีค่าเนี่ยมาช่วยงานการกุศลนะครับผมขอชื่นชมนะครับขอชื่นชม ปังแหงมนี่ถ้าจำได้ครับสโลแกนก็คือเจ้านายนะไม่มีซื้อไม่มีใครก็ลิขสิทธิ์ไม่มีใครขายนะไม่กล้านะครับเจ้านายและแขกผู้เกียรติสื่อมวลชน เนื่องด้วยชมรมการกีฬาต้านภัยยาเสพติดเนี่ยได้ร่วมกับสมาคมผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์วิทยุโทรทัศน์ ส่วนภูมิภาคนะครับก็พวกเราเนี่ยเองนะ จัดการแข่งขันฟุตบอลการกุศลนัดพิเศษ รวมน้ำใจ ต้านภัยยาเสพติดโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อหาทุนการศึกษามอบให้กับเด็กนักเรียนที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์เป็นการแบ่งเบาภาระพ่อแม่นะครับผู้ปกครองในภาวะโควิด -19 รวมทั้ง ให้การสนับสนุนเด็กและเยาวชนที่หันมาเล่นกีฬาออกกำลังกายให้ห่างไกลยาเสพติด ซึ่งเป็นปัญหายิ่งใหญ่มากท่านคงเห็นนะครับ ผมเป็นประธานมูลที่ป้องกันต่อต้านอาชญากรรมและยาเสพติด ผมจดทะเบียนอย่างถูกต้องเมื่อปี 39 แต่ทำมาตั้งแต่ชมรมปี 30 ก็ประมาณ 30 กว่าปี ตอนนี้ยังไม่มีใครเชื่อนะครับว่าปัญหายาเสพติดจะรุนแรงผม เปิดเกมมาตลอดและเป็นคนที่จัดงาน วันต่อต้านยาเสพติดโลกครั้งที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 เนี่ยก็เชิญเสด็จมาหลายหลายพระองค์นะครับ แต่วันนี้เรามันเรื่องมันน่ากลัวมากเลยยาเสพติด วันนี้วิธีการที่เราจะทำได้เนี่ยก็อย่างที่ท่านพลโทอนันต์ประธานเนี่ยกับท่านเลขาธรรมรัตน์ประธานถูกต้องแล้วนะครับ แล้วท่านพลเอกวิจิตรเนี่ยสนับสนุนเต็มที่คราวก่อนท่านก็ให้ถ้วยมานะครับ โดยจะจัดการแข่งขันนะครับจะโดยที่ผ่านมาเนี่ย2 ครั้งก็มีป๋าแหงกับผู้พี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยที่ไปช่วยกันคราวที่แล้วที่โคราชซึ่งผ่านไปสวยมากขนาดน้ำท่วมนะครับ ผู้รองผู้ว่ามาผู้หลักผู้ใหญ่มาเยอะ แล้วก็ มีดาราศิลปินมาแน่นเลยก็น้ำท่วมนะฮะเศรษฐกิจก็ไม่ดีก็ยังผ่านได้นะครับ โดยจัดมา2 ครั้ง มอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนไปแล้วใน4 โรงเรียนนะครับ และครั้งนี้จะจัดการแข่งขันเป็นครั้งที่3มอบอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนที่ขาดแคลนอีก6 โรงเรียนนะฮะกีฬาห่างไกลยาเสพติดกีฬาก้างสร้างชาติการศึกษาสร้างคนนะครับ วันนี้เราเห็นนะในทั่วโลกต่างประเทศเนี่ยคนที่เป็นเจ้าของเศรษฐกิจนี่สหรัฐจีน รัสเซียต้องเป็นเจ้าเรื่องกีฬาด้วยวันนี้ถ้ากีฬามาก่อนเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะรวยนะครับนักฟุตบอลเตะทีก็ค่าตัวเป็น100 ล้าน โรงเรียนขาดแคลน6 โรงเรียนนะฮะกับผมจึงขอกราบเรียนเชิญได้เวลาเหมาะสมนะครับ ผมได้กราบเรียนเชิญท่านพลโทอนันต์เครือแก้วที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการ ท่องเที่ยวและกีฬาในฐานะประธานชมรมการกีฬาต้านภัยยาเสพติดขึ้นกล่าวใน โอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญด้วยครับ
ขอบคุณท่านสารวัตรแรมโบ้ครับ และก็เรียน ประธาน นายกสมาคมผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์วิทยุโทรทัศน์ส่วนภูมิภาค และคณะดารานักแสดงนักร้องทั้งหลาย ท่านผู้มีจิตสาธารณะ เสียสละมาทำงานเพื่อส่วนรวม ให้กับ พวกเด็กๆและก็ประชาชนนะครับ ด้วยชมรม การกีฬาต้านภัยยาเสพติดผู้ส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีที่แข็งแรง ให้ห่างไกลจากโรงพยาบาลห่างไกลยาเสพติด ถ้าร่างกายแข็งแรงแล้ว เราไม่ต้องไปโรงพยาบาลครับไม่ต้องพึ่งหมอเราพึ่งตัวเอง ขณะนี้ ชมรมของเราได้รับการร้องขอสนับสนุนอุปกรณ์การกีฬา และก็ทุนการศึกษาจากโรงเรียนต่างๆหลายโรงเรียนครับ มีเป็นจำนวนมากและหวังว่าเราจะต้องจัดต่อไป ชมรมของเราจึงได้จัดทำโครงการแข่งขันฟุตซอลการกุศล ซึ่ง เราจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 26 กุมภาพันธ์ 2566 เวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ณ สนาม ฟุตซอลในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต ซึ่งอยู่ใน จังหวัดปทุมธานี ทั้งนี้ก็เพื่อจัดหาทุน ซื้ออุปกรณ์การศึกษาสนับสนุนโรงเรียนต่างๆ เราทำงานเพื่อ ส่วนรวมตามที่ ท่านสารวัตรแรมโบ้ได้พูดไปแล้ว ในครั้งนี้ เราจะ ช่วยเหลือสนับสนุน ให้กับโรงเรียนต่างๆดังต่อไปนี้ 1. โรงเรียนบำรุงระวีวันวิทยาอยู่ที่ทุ่งศรีกัน ดอนเมืองกรุงเทพ 2. โรงเรียนวัดอเนกดิษฐาราม อยู่ที่บางใหญ่นนทบุรี 3. โรงเรียนวัดหัตถการเกษตร คลองหลวงปทุมธานี โรงเรียนวัดบางกอบัว อำเภอพระประแดงสมุทรปราการ 5. วัดบ้านไร่อำเภอเมืองสมุทรสาคร 6. โรงเรียนบ้านหลังสวน ประชาสามัคคีอยู่ที่หนองโดนสระบุรี ชมรมค่ายขอขอบพระคุณ บริษัท ห้างร้าน ทั้งภาคเอกชนและภาครัฐ ที่ให้การสนับสนุนโครงการของเรามาด้วยดี ขอบคุณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการ ท่องเที่ยวและกีฬาที่สนับสนุนถ้วยรางวัลในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ ขอบคุณนักกีฬา ผู้เสียสละ ที่ได้ มาร่วมแรงร่วมใจกันทำงานครั้งนี้ให้งานโครงการของเราสำเร็จไปได้ด้วยดี ขอบคุณ ผู้สื่อข่าวทั้งหลาย ขอบคุณ ร้านต้นตำรับลาดลาบเป็ดอุดรโดยคุณกนกพรชนะคต ผู้สนับสนุนสถานที่แถลงข่าวในครั้งนี้ ในการจัดการแข่งขันครั้งนี้ผมก็ ขออำนวยพรให้ผู้ที่ สนับสนุนโครงการ ทุกท่านบริษัทห้างร้านทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองสืบๆไป ขอขอบคุณครับ
ที่ปรึกษาและท่านพี่แรมโบ้ กล่าวว่าจะตระเวนเตะไปเรื่อยๆให้ครบทุกจังหวัดครบพื้นที่ ขอท่านประธานเสริมหน่อยได้ไหมครับว่าเราจะเตะยาวนานแค่ไหนกี่โรงเรียนกันดี
ก็อันนี้ขึ้นอยู่กับว่า ความเสียสละของ ผู้ร่วมงานทั้งหลายที่จะร่วมแรงร่วมใจกันทำงาน ถ้าเราร่วมแรงร่วมใจกันทำงานอย่างจริงจังผมคิดว่างานของเราก็จะประสบผลสำเร็จด้วยดี แล้วก็ถ้างานของเราออกมาดีเราทำได้ถูกต้อง ผู้ให้การสนับสนุน ทั้งหลายก็คงจะยินดีและก็มีความสุขร่วมไปกับเราครับ
ครับพี่แรมโบ้เท่าไหร่ดีครับพี่
ผมไป ครั้งที่สองนะฮะครั้งแรกไม่ได้ไปครั้งที่สอง ผมยอมรับเลยจริงๆพี่น้องสื่อมวลชนบางอย่างมีเป็นกำลังสำคัญเรามาก และเป็นสีสัน มีท่านรองผู้ว่ามาผู้หลักผู้ใหญ่มาเยอะมากมันน่าภูมิใจที่พวกเราเป็นสื่อมวลชน มาเตะกับดารา คนก็อยากดูนะครับ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยพวกท่านเนี่ยได้บุญมหาศาลท่านไม่ทราบวันนี้ เมืองไทยผลิตนักกีฬาเตะฟุตบอลเนี่ยไปต่างประเทศตอนนี้มีแต่คนต้องการเด็กยากจนโดดบ้านเปลี่ยนบ้านเป็นช่องใหม่ ใหม่เลยครับค่าตัวบางทีเกือบ100 ล้านนะฮะเราได้ไปคุยกับพ่อแม่เขาได้ประสบผมต้องบอกว่าวันนี้พวกท่านได้บุญ แล้วก็โดยเฉพาะตัวผมเองเนี่ย ผมมามีชื่อเสียงทุกวันนี้จากกีฬา ครอบครัวผมมาจากครอบครัวตำรวจ ซึ่งเป็นครอบครัวตำรวจชั้นผู้น้อยเป็นนายดาบจ่าพ่อผมนายดาบ ผมก็เล่นกีฬาแต่เพื่อนๆผมหลายคนไปเล่นยาเสพติดก็ตาย แล้วบ้านผมเนี่ยปัจจุบันก็เป็นนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเป็นบชก.อยู่ปัจจุบันนี้จากกีฬาช่องเจ็ดสี ราชดำเนินลุมพินีผมต่อยหมดแล้วครับต่อยกับดับแชมป์แล้วตัวเองก็เป็นแชมป์เหรียญทองเป็นแชมป์รองแชมป์มวยรองแชมป์หลายๆจากเพื่อเด็กๆเพื่อหาทุนท่านก็มาบริจาคหาทุนให้เด็กตลอดผมก็ช่วยไปท่านพูดนะฮะแนะนำตัว
กับผมอาจารย์สอนพิเศษประจำมหาวิทยาลัยธนบุรีนะครับคณะกีฬาฟุตซอลนะครับพอดีได้จาก ท่านสารวัตรแรมโบ้มานานพอสมควรนะครับแล้วพอดีมารู้จักกับท่านธรรมรัตน์ด้วยแล้วก็ทางป๋าแหง็มแล้วก็ทางพลโทอนันต์เครือแก้วนะครับก็เป็นกิจกรรมที่ดีมากนะครับส่วนผม เป็นอาจารย์เนี่ยผมก็ส่วนมากจะไปมอบทุนให้กับนักเรียนโรงเรียนศิษย์เก่าประจำอยู่ทุกปีนะครับทีนี้ตอนนี้กำลังปรึกษากันอยู่ว่า ในนามของชมรมคณะที่กำลังจัดอยู่ที่เนี่ย ครั้งต่อไปผม อาจจะมอบทุน 100% นะครับปริญญาตรี4 ปี ให้กับคณะของท่านพลโทอนันต์เครือแก้ว นะครับ 50% เนี่ยผมรับปาก 100% หมดแล้วนะครับ 10 ทุน ผมให้ได้นะครับ แต่ทุน 100% ผมให้เลยครั้งละ 1 ทุนนะครับ ในนามของมหาวิทยาลัยธนบุรีนะครับ มอบให้เลยครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ การกีฬาตอนนี้ครับเรื่องการกีฬา
สัปดาห์
ผ่านมาพอดีเออ